จะได้เข้าสู่โหมด ของ ในส่วนเก้าอี้ เรียนเชิญ คุณป้าอภัยกับคุณลุงถาวรนะครับแล้วก็คุณพ่อเฉลิม คุณพ่อคุณแม่นะครับของฝ่ายเจ้าสาว นั่งตรง ด้านขวาของเวทีนะครับ เท่าไหร่ครับ ก็ไม่เป็นไรครับอดทนแล้วครับสเตฟานเพราะว่าเราใช้เวลาไม่นานนักนะครับไม่ได้นั่งตลอดเวลา นะครับจะ ดูแลในเรื่องของภาษาไทยนะครับซึ่งตอนนี้ช่างภาพนะครับ เดี๋ยวขอพื้นที่ให้ช่างภาพก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
ตอนนี้เจ้าบ่าวหล่อไหมคะวันนี้ หล่อไหมคะ
จะบ่าวรอวะครับ
Everyone said you are handsome today.
<laughs>
เจ้าสาวเราอยู่ไหนเอ่ย Where's the bride? เจ้าสาวอยู่ไหนจ้าเจ้าสาวหาตัวไม่เจอ
โอ้ย
Stefan, your bride said, I heard, I heard. She whispered, "Please say you love her loudly and then she will appear." เจ้าบ่าวอยากเห็นหน้าแล้วตอนนี้
อยู่ไหนเอ่ย Where is she?
เพราะความเชื่อก็คือว่านิ้วนางข้างซ้ายเนี่ยก็คือเส้นเลือดที่มาจากหัวใจทางซ้ายจะมาสู่ที่นิ้วนางข้างซ้าย ฉะนั้นการใส่แหวนก็คือว่าใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายก็คือเรารักคนนี้ตลอดไปนะคะ
โอเค นะครับหลังจากสวมแหวนเสร็จแล้ว
ที่แต่งงานด้วยนะคะ Normally for Thai traditional culture, besides the dowry, we have gold or diamond, depends on the couple. And then this Stefan prepared some gold for keep besides the dowry and the ring.
ขอเสียงปรบมือให้กับ
ขอบคุณค่ะ
เจ้าบ่าวสาวด้วยครับผม
เพื่อเป็นการ
ขอบคุณครับ
ของงดงามมากเลยค่ะขนลุกเลย
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ประเพณีไทยนะคะ คือผู้หญิงถึงแม้จะเรียกได้ว่าเป็นช้างเท้าหลังแต่ทุกวันนี้ในการทำงานผู้หญิงกับผู้ชายก็เท่าเทียมกัน แต่ว่าในการบ้านการเรือนนะคะ
คุณแม่ สุนทรีกับคุณพ่อเฉลิมนะคะ
หรือการครองเรือน
รับมัดเงินมัดทองมัดเงินนะคะ มัดเงิน สินสอด ให้คุณพ่อหรือคุณแม่คะแบกเงินค่ะ แบกเงิน
คุณแม่ครับประคองร่วมกันครับแต่ว่าคุณแม่จะถือไปนะครับประคองร่วมกันนะครับ
คุณแม่ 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 หนักไหมคะคุณแม่โอ้หนักมากเลยค่ะคุณแม่โอ้
โอ้ หลังแทบพัง หลังแทบพัง
ขอแสดงความยินดีด้วย
โอ้
ค่ะต่อไปนะคะ ก็จะให้กราบนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ สเตฟาน พ่อแม่นะคะแสดงรับ
ค้างไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค้างไว้สักครู่นะครับ
ความเคารพจากลูกๆนะคะ แล้วก็กราบนะคะหนึ่งสองสาม ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่รับกราบเลยครับมือว่างครับ
กำลัง ให้พรลูกเขยอยู่นะคะ สวยงามมากค่ะ ต่อไปนะคะ You go there and then they will <laughs> กราบไหมคะ And then they will pay respect to you. หนึ่งสอง one two three. You can touch their head, yeah, to accept their respect นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นพี่สาวแล้วก็พี่เขยของคุณสเตฟานนะคะ ที่จะมารับไหว้นะคะ Thank you so much. Thank you so much. จะได้นั่งตักแล้ว <laughs> Okay, Stefan, yeah, our uncle and our aunt.
ครูช่วยแปลขอให้คู่บ่าวสาวคู่สมรสจงมีความสุขในชีวิตสมรสนะครับ ขอให้รักกัน Love and love. Thank
He's wish you the happiness,
Yes, everything for you.
success and love.
Today is good day. <laughs>
This very good day, the holiday for all of us.
Thank you.
Okay, thank you so much. เดี๋ยวกราบคุณลุงคุณป้านะคะ He said, keep your love forever.
ครับเข้มแข็งอดทนนะครับ
ค่ะ
รักกันรักกันมากๆ นานๆด้วยครับ ขอให้มีความสุขครับ ขอให้มีความสุข
เพื่อนเจ้าบ่าวค่ะ แต่งตัวหล่อๆหลายคนเลย เชิญค่ะ ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้
อ่ะครับ เดี๋ยวแม่ไปนู้นดีกว่าไหมครับขึ้นง่ายกว่าไหมครับ ค่อนข้างแน่น